แล้วกัน เราใส่เสื้อสีเทาเหมือนกันเลยอะ
สีเขียว
เดี๋ยวเราจะมาชิมร้านอาหารมุมอร่อยกันนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Family นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ ก็ มากินร้านอาหารมุมอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ ว่าร้านอาหารมุมอร่อยยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะอันนี้อยู่สาขาไหนก็ไม่รู้แต่ว่าติดทะเลนะคะ แล้วก็วิวสวยมากเลยอะลูกตาลหันมาสิ
จะบอกนะ
ว่า
อันนี้คือครบยังอะ
ทะเลแต่เขาแค่ใส่เห็ดเยอะ
ไก่ปลาหมึก
พี่กินหมูชิ้นนั้น
คุยข้าวผัดโอเค
เฮ้ยเขาตันบอกโอเคก็จะนั้นอยู่
แต่ต้อง spoil ด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันก็ได้กินแล้วอ่ะ
อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาหมายถึงว่าในพัทยา
โอ้โห
อ๋อตกใจหมด
เวอร์มากอ่ะ
กูเห็นปูแล้ว
กลับมา
สั่งเลยค่ะ
คือ
รีวิวแบบ beauty blogger นะคะ
ไหนชิม ซิ
เป็นข้าวผัดปลาหมึกนะคะ อืม
เพื่อนกูเป็นอินฟูไง
เนี่ยถ้ากูรีวิวอย่างเงี้ยใครจะดู
เยอะแยะมึง
มัน acting เยอะไปอ่ะ
ไม่เขาดูเอาตลกไม่เอา
ไม่เอา ปลากระพงกันนะคะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปฝั่งนู้นให้ทุกคนดูกันนะคะแบบจะได้เก็บบรรยากาศได้ครบนะคะ
เราสวยมาก
ค่ะกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ อร่อยไหมเธอ ค่ะเราจะมาชิมต้มยำกันนะคะ คุณไม้
อ่า
คุณชิมยังคะ
อ่าเราชิมพร้อมกันด้วยค่ะ
นี่ค่ะฉันก็จะชิมน้ำนะคะ
นี่เลยมาม่า
มาม่าเป็น น้ำข้น และใส่ผงของไวๆไปด้วย เป็นรีวิวไงให้คนเขารู้สึกว่าอ๋อรสชาติเป็นอย่างนี้ไง
มึงยังไม่ได้เล่าเอ ไอ อี เลย
อันนี้นะคะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
แบบมึงแบบดูอะไรน่ารักอ่ะ
อืม อร่อยอยู่
ตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่งคือแบบโคตร
อุ้ยเพี่ขอโทษ
อืม
อะไรกัน
ถูกเนาะ
เดี๋ยวไปดูดูโรงแรมก่อนเดี๋ยวเขาพูด
น่าเอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ก็จะได้ไม่หวังหน้าไง
เธอชิมกุ้งซิเป็นไง
อ๋อ
เธอรีวิวกุ้งซิเป็นไง
โอ้ยเฮียเส้นเส้นร่วง
สรุปคลิปนี้ตัดลงไม่ได้เลยนะเพราะอะไรรู้ปะ เราจะมาโหวตกันนะคะว่าอันไหนอร่อยมากสุดแล้วก็อันไหนอร่อยน้อยสุดนะคะ
อะไรไม่อร่อยเลยวันนี้
เอาอร่อยน้อยสุดสำหรับตัวเองเหรอ
น้อยสุดนะครับ
เอาไหม
คิดก่อนได้
สาม สอง หนึ่ง อ่ะ
ต้มยำมันหวานอะทำไมอะ
มันไม่มันไม่ได้อะ
อันดับสี่อันดับสี่อันดับสี่
ไม่ได้เหรอ อันดับสี่เหรอ
มันเหลือเอา
สาม สองหนึ่ง โอเค
โอเคถือว่าไม่ห่างกันมาก
อันดับอันดับสาม สาม สองหนึ่ง
ชี้ไปคนละฝั่งไม่ไหว
อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ฉันว่าต้องคนเดียวกันเอ้ยอันเดียวกัน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สภาเห็นพ้องต้องกัน
เพราะว่ามันไม่หวานจบไปแล้วนะคะสำหรับการทานร้านอาหารมุมอร่อยนะคะเป็นมื้อลันช์อะไรนะคะ
งง หวานมากอีดอก หวานมากอีดอก
รสชาติติดหวานนะคะใครที่ชอบแบบว่าติดหวานหน่อยก็มากินได้เลยนะคะนี่ค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่ามื้อนี้เราเสียหายไปเท่าไหร่นะคะเห็นยังเห็นบินยังยัง
ยังไม่เห็นไม่ใช่
ดูกันนะคะทุกคน
แต่รู้ราคาแต่ยังไม่เห็น
ดูราคาด้วยเหรอ
แต่ยังไม่เห็น
แต่ว่าวิวสวยมากนะคะ
รู้สึกว่า
มาตอนแบบบ่ายสามอะไรเงี้ยก็น่าจะดี มาตอนนี้คือร้อนนะคะแต่จะทนได้อยู่มื้อนี้เราหมดไปเท่าไหร่คะ
ผมว่าสองคนว่า
พันหกค่ะ
นับกับพีพีคือสองคนเลยเหรอ
ใครติดหวานก็มากินนะคะ
จุกจุก
ไม่แนะนำสำหรับคนแซ่บนะคะ
กินจะปากเปื่อยค่ะ ปากเปื่อยเท่ากับผงชูรสถุงหนึ่ง ไม่ใช่
จริงๆฉันชอบน้ำตาลผม
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวช่องโดน report ค่ะบ๊ายบาย
มันเราต้องเดินเดินผ่านช่อง
ไปสิแก เนาะ